ข้อ 36 เขาให้สมการเมทริกซ์มา ก็จะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยเป็นการคูณเมทริกซ์นะ ก็คูณเมทริกซ์คู่นี้ออกมาเนี่ยจะได้ผลคูณก็คือตัวนี้นะ ถัดมาก็ย้ายเมทริกซ์นี้ไปลบ แล้วก็ย้าย 4 ไปหาร ก็จะได้ x เท่ากับตัวนี้นะ จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเขาถามเกี่ยวกับ x transpose เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา x เนี่ยมา transpose โดยการเอาเมทริกซ์นี้มาสลับแถวสลับหลัก ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วข้อนี้เขาถาม x บวก x transpose ด้วย เราก็จะเอาเมทริกซ์2อันเนี้ยมาบวกกัน ก็จะได้แบบนี้นะ ข้อนี้เขาถาม det ของก้อนนี้ จะคิดแบบตรงๆก็ได้นะ ก็ไปหามาว่าเมทริกซ์ข้างในเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใช้วิธีกระจาย det เข้าไปเนี่ยจะคิดเลขน้อยกว่านะ ก่อนอื่นเราก็จะดึง 2 ที่เป็นตัวเลขเนี่ยออกมาข้างนอก det ก่อน ถ้าจะดึงค่าคงที่ออกไปเนี่ยเราจะต้องยกกำลังด้วยมิติของเมทริกซ์ข้างในนะ จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมิติของเมทริกซ์พวกนี้เป็น2คูณ2เพราะฉะนั้นถ้าดึง 2 ออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องยกกำลัง2แบบนี้ด้วยนะ ที่เหลือจะเห็นว่าข้างในเนี่ยเป็นการคูณเมทริกซ์ของ x transpose กับ x บวก x transpose เพราะฉะนั้นถ้าเรากระจาย det เข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ det ของ x transpose เนี่ยก็คือ det ของตัวนี้นั่นเอง ก็คูณลงลบคูณขึ้น ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้เท่ากับ 9 แล้วก็ตัวนี้ det ของ x บวก x transpose ก็คือ det ของตัวนี้นั่นเอง ก็คูณลงลบคูณขึ้น คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ 11 ก็เอา 9 กับ 11 เนี่ยลงไปแทนในนี้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ คิดเลขออกมาก็จะได้คำตอบก็คือ 396 นั่นเอง